สมพรค่ะ คุณสมพรนะคะ เกิดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ค่ะ แจ้งว่าปีมะเส็งนะคะ เลขบัตรประชาชน สามห้าแปด ค่ะ
สามแปดคือเป็นคนที่มีความมุมานะในเรื่องการค้าการขายการลงทุนเป็นคนค้าขายดีนะครับมีจิตใจ
ค่ะ
ประเสริฐ แล้วก็เป็นคนที่มีความยุติธรรมในการค้าขายการค้าขายเนี่ย ถ้าไม่มีกำไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าบวกกับค่าเดินทางบวกกับค่าใช้จ่าย มันก็ต้องมีกำไรแต่เขาไม่คิดกำไรเยอะ
ค่ะ ค่ะ
กำไรที่ยุติธรรม
ค่ะถามการงานการเงินแล้วก็ความรัก
ครับ
สาม เรื่องหลักเหมือนกันค่ะ
การงานก็เป็นคนทำงานเจริญรุ่งเรืองดี นะครับการงาน ห้ากับแปดเป็นการงานการค้าการเงินก็มาจากค้าขายไม่ใช่ไปเสี่ยงโชค
ค่ะ ค่ะ
ความรักก็ชอบคนที่ทำมาหากิน
ค่ะ
แล้วคู่ครองจะเป็นคนตัวสูงหน่อย
ค่ะ
นะครับเป็นคนที่รูปร่างใหญ่
อืม
ท้วม
ค่ะ
แล้วก็ทำงานเก่งครับ
ค่ะ แล้วก็หมาย อ่า หมายเลขที่บ้านนะคะ หมายเลขเจ็ดค่ะ ตัวเดียวเลย
หมายเลขเจ็ดชีวิตก็ ชอบอยู่ เป็นตัวของตัวเองนะครับมีความเชื่อมั่น
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากใครมายุ่งชีวิตส่วนตัว
อืมค่ะ
นะครับก็มีแปรงที่ฟันยาปยาที่ฟันก็ใช้ของตัวเอง
ค่ะ
ไม่ไปเอาแปรงที่ฟันชาวบ้านมาใช้
แล้วอยู่คนเดียวมันจะเหงาไหมคะ บ้านหลังนี้
ก็เหงาไม่เป็นไรเพราะว่า
ต้องเอาอะไรมาเลี้ยงไหม
อืมชอบเลี้ยงงูนะ
อุ๊ย
อืม
สิวนะนี่
อ่าบางคนก็เลี้ยงงูนะ
ค่ะ
งูเหลือมไว้ในห้องเลยแต่ว่าชีวิตเขาจะต้องผูกพันกับงู
อือฮะ
หรือเจอคนเกิดปีมะโรงมะเสง
ค่ะ
ถึงจะเป็นเนื้อคู่กัน
อืม
แล้วก็อยู่คนเดียว นะครับ แล้วก็เวลางูเนี่ยงูตัวเมียตัวผู้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการอยู่แบบงู
ค่ะ
คือผสมพันธุ์กันเสร็จ ก็แยกกันไป
อือฮึค่ะ
แบบนี้แล้วอยู่โดดเดียว
แต่ว่าบ้านเลขที่ เจ็ด นี่ก็ถือว่าโอเคไหมคะ
โอเคครับก็เป็นบ้าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพ ถ้าทางอินเดียเรียกว่าเทพพระศิวะ
อืม
ศิวะดุมาก
ค่ะ โจรไม่กล้าเข้าแหละ
โจรไม่ค่าดุแล้วก็เงียบสงัด
ค่ะ อย่างน้อยก็สบายใจได้แหละว่าบ้านเลขที่ เจ็ด โจรไม่กล้าเข้าแน่ๆนะคะ คุณสมพร อ่ะ หมายเลขโทรศัพท์มือถือ ห้าสามสาม ค่ะ
อาสาสาเป็นคนเจ้าปัญหา คิดอะไรมีปัญหาอยู่เรื่อย
ค่ะ
อยากจะทำนู่นทำนี่
ค่ะ
ก็มีปัญหาคิดแล้วก็สำเร็จดีครับ
ค่ะ ก็เหมือนกับเป็นคนที่มองถึงปัญหาก่อนแล้วค่อยมาแก้ไข
ใช่
ใช่ไหมคะแต่ถ้าถามถึงว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือหมายเลขนี้เนี่ยดีไหมคะ
ใช่ครับ
หรือว่าปัญหาที่มันเข้ามาก็จะเคลียร์ไปได้ง่าย
ก็แสดงว่าเขาจะเป็นที่พึ่งของคนอื่น
ๆ อืม
หมายคือหมายความว่าเออ
ค่ะ
ผมมีมีปัญหาเรื่องความรัก
ค่ะ
ช่วยช่วยพิจารณาหน่อย อะไรเงี้ยมีปัญหาเรื่องครอบครัว เขาจะมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ อ่ะ
แล้วคุณนี่ก็ตัดสินใจ
ค่ะ
ว่าทำยังไง
เป็นที่ปรึกษาให้กับหมู่เพื่อนๆนะคะ
แล้วชาวบ้านมีเรื่องคดีความฟ้องร้องจะต้องทำยังไง
ค่ะ
ไปจดทะเบียนนู่นจดทะเบียนนี่อย่าขาดทำยังไงของทะเบียน คือระเบียบเกี่ยวกับกฎระเบียบของข้าราชการ
ค่ะ
ทุกเรื่องนี่เขารู้หมดเลย
และถ้าอย่างนี้ควรจะเปลี่ยนดีไหมคะ ถ้าสมมติว่ามันมีแต่ปัญหาเข้ามาให้เขารับแล้วก็คอยแก้ไขให้ เปลี่ยนดีไหม
ถ้ามันมันเปลี่ยนก็เปลี่ยนวิถีชีวิตเขา
อ๋อ ไม่ควรที่จะเปลี่ยนหมายเลขนี้ดีอยู่แล้ว
มันก็ไม่ไม่เสียหาย
ค่ะ
แต่นี่ก็มีอยู่อย่างหนึ่ง คือเราเราเราใช้เลขนี้ว่าเราได้เงินหรือเปล่า
อืม
ทำไมเรามีอาชีพเป็นทนายความ อาชีพเกี่ยวกับการบัญชีอะไรพวกนี้
ค่ะ ก็ ก็เหมาะสม
ก็เหมาะสมเพราะทำแล้วได้เงิน
ค่ะ
ถ้าเปลี่ยนไปแล้วไม่มีงานเข้าเลยตอนนี้
ก็แย่ละ
ก็แย่แล้วเงี้ยเออ
ค่ะ ค่ะ ต่อมาท่านที่สาม